สวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับทราบข่าวใหม่ๆนะครับ รัฐบาลยืนยันแล้วยังไม่ประกาศโควิดระยะ 3 เผยเกณฑ์เตรียมรับสถานการณ์เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 63 ที่ศูนย์แถลงข่าวรัฐบาลโควิด -19 นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแถลงว่า ในการประชุมศูนย์โควิดครั้งที่ 1 เป็นศูนย์ประชุมระดับชาติมีทุกกระทรวงอาจารย์มหาวิทยาลัยเข้าร่วมประชุมใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงที่ประชุมมีความเห็นว่าแม้จะเตือนเป็นระยะว่าการแพร่ระบาดแบ่งเป็นระยะขั้นตอนต่างๆโดยยืนยันขณะนี้อยู่ขั้นตอนที่ 3 แต่ยังไม่เข้าสู่ระยะที่ 3 เพราะมีเหตุผลทางปฏิบัติและวิชาการโดยขั้นต่างๆไม่มีเกณฑ์กำหนดแต่ประเทศไทยกำหนดเพื่อให้เกิดการจัดการง่ายเรามีนิยามจัดการของตนเอง ขั้นที่ 3 จะประกาศก็ต่อเมื่อมีประชาชนชาวไทยรับเชื้อติดต่อกันเองโดยไม่สามารถสืบสวนได้ว่าติดต่อจากไหนและไม่พบว่าติดเชื้อจากผู้แพร่เชื้อในต่างประเทศแสดงให้เห็นความรุนแรงของโรคเป็นเกณฑ์ใช้วัดว่าเป็นระยะที่ 3โดยต้องมีเกณฑ์ดังกล่าวปรากฏเป็นจำนวนมากและตัวชี้วัดนี้จะต้องปรากฏหลายพื้นที่ซึ่งแปลว่าคับขันต้องหาวิธีปฏิบัติและเตรียมตัวจึงถือว่าตอนนี้เป็นระยะที่ 2 ไม่ได้เข้าสู่ระยะที่ 3 ขณะนี้ยังไม่ประกาศโควิด -19 ระยะที่ 3 แต่อยู่ระยะการเตรียมรับสถานการณ์การเข้าประเทศโดยชาวต่างชาติต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นหากมาจากประเทศที่เป็นเขตโรคติดต่ออันตรายการที่ประกาศไปแล้วจะใช้มาตรการการเข้มงวดสูงสุดส่วนประเทศอื่นๆจะประเมินสถานการณ์เป็นรายวันเพราะต้องมีปัจจัยคำนึงถึงหลายอย่างซึ่งต้องติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัวพร้อมกับต้องทำประกันสุขภาพ นายกย้ำอย่ากักตุนอย่าวิตกกังวลจนเกินไปขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลลั่นประเทศไทยต้องชนะ วันที่ 16 มีนาคม 63 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถึงสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ขณะนี้พร้อมความเชื่อมั่นกับประชาชนว่าประเทศไทยต้องชนะ สวัสดีครับประชาชนชาวไทยทุกท่านการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2562 จนถึงวันที่ 16 มีนาคม 2563 มีการระบาดไปแล้วถึง 154 ประเทศ มีจำนวนผู้ป่วยรวม 167,543 รายทั่วโลก และประเทศไทยเองจนถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว 146 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว 38 ราย เสียชีวิต 1 ราย และยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ดี โดยระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง และความร่วมมือของทุกฝ่าย แต่การระบาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสาเหตุสำคัญเกิดขึ้นจากการรวมตัวของประชาชนเป็นจำนวนมาก และเป็นช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วยเกิดขึ้นมากทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ประชาชนย่อมมีความกังวล บางท่านอาจจะรู้สึกกลัวการติดเชื้อเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมีการเสนอข่าวการแพร่ระบาด และมีผู้เสียชีวิตในต่างประเทศเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีข่าวสารมากมายที่ไม่ได้ผ่านการคัดกรอง ได้ส่งถึงประชาชนอย่างรวดเร็ว ในข่าวสารเหล่านั้น บางส่วนก็ไม่เป็นความจริงทำให้เกิดความตระหนกแตกตื่น จึงเริ่มมีการกักตุนหน้ากากอนามัย และสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งไม่มีความจำเป็น ในสถานการณ์เช่นนี้ ผมขอย้ำว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจ จนถึงวันนี้รัฐบาลและทุกภาคส่วนได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน มีการคัดกรองผู้ป่วยตามมาตรฐานสากล อย่างมีประสิทธิภาพ มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ มีการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ สถานพยาบาล และเวชภัณฑ์ทั่วประเทศ อย่างเพียงพอเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อ และสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผมถือว่าบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขคือหัวใจสำคัญในการควบคุมการระบาดและรักษาโรค รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่ทั้งอุปกรณ์ ความปลอดภัย และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ องค์การอนามัยโรคประเมินว่าการระบาดของโรคโควิด -19 จะเป็นการระบาดเป็นวงกว้าง โดยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกันประเทศอื่นๆทั่วโลก เพื่อลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด รัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเข้มข้น เพื่อหยุดการแพร่กระจายเชื้อ โดยงดกิจกรรมในสถานที่ที่มีการชุมนุมจำนวนมาก เป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสถานบันเทิง สนามกีฬา และสถานศึกษา ยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มข้น ประเทศไทยจะชนะการต่อสู้กับไวรัสนี้ก็ด้วยความร่วมมือของประชาชนโดยการงดเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเวลานี้กรณีกลับจากกลุ่มประเทศเสี่ยงต้องกักตัวอย่างเคร่งครัด 14 วันรักษาสุขอนามัยส่วนตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้แก่กินร้อนปรุงอาหารสุกใหม่สะอาดไม่กินของแปลกช้อนเราแก้วเราห้ามกินน้ำแก้วเดียวกันสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยงคนไม่ป่วยใช้หน้ากากผ้าและถ้ามีอาการป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆกรณีที่ไปที่สาธารณะ แล้วต้องจับลูกบิดประตูราวรถเมล์ปุ่มกดลิฟต์บันไดเลื่อนห้องน้ำเป็นต้นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกินยาอย่างสม่ำเสมอเพราะถ้าหากติดเชื้อจะมีอาการหนักและมีโอกาสเสียชีวิตสูง หลีกเลี่ยงไปในสถานที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเพราะมีโอกาสจะแพร่เชื้อหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรสวมหน้ากากอนามัยยืนห่างกันอย่างน้อย 1 เมตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เจ็บป่วยไม่สบายควรอยู่บ้าน อย่ากักตุนของอย่าวิตกจนเกินไปขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลจะจัดการให้มั่นใจว่าจะมีหน้ากากอนามัยเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต้องใช้อย่างเพียงพอ ขอความร่วมมือผู้ที่ยังไม่มีอาการไม่มีประวัติเสี่ยงติดเชื้อและแพทย์วินิจฉัยแล้วว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องตรวจก็ขอให้สังเกตอาการต่อไปเพื่อไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและจะได้มีชุดตรวจเพียงพอสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้นเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการตรวจยังมีราคาแพงและหมอพยาบาลผู้เข้าไปทำการป้ายจมูกป้ายคอเพื่อเก็บเชื้อไปส่งตรวจต้องใช้ชุดป้องกันอย่างรัดกุมและต้องใช้เวลาในการตรวจตั้งแต่เตรียมอุปกรณ์ใส่ชุด ขอความร่วมมือหยุดการกระจายข่าวที่ไม่เป็นความจริงสร้างความแตกตื่นให้ประชาชนและก่อนจะมีการกระจายข่าวใดๆขอให้มีการตรวจสอบความถูกต้องก่อน การระบาดของโรคนี้ยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่งผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากต้องเจ็บปวดแต่เราต้องอดทนร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนประเทศไทยต้องชนะครับ ดี้นิติพงษ์แนะลุงตู่ต้องเปลี่ยนทีมงานใหม่ถามถ้าลุงไขก๊อกใครจะมารับฟักร้อนๆนี้ ถ้าคุณคือลุงตู่ของหลานๆแถวบ้านคุณจะออกมาดูโทรมอะไรยังไงก็ได้แต่ถ้าคุณคือผู้นำที่จะต้องไปรบศึกหน้าคุณจะดูน่าสงสารไม่ได้ครับ วันนี้ผู้นำดูเหนื่อยล้าเหมือนถูกบั่นทอนพลังไปมากผอมโกรกดูโรยมากเห็นแล้วก็รู้ว่าเครียดกินไม่อิ่มนอนไม่หลับรู้ว่าทำงานหนักเหลือเกินแบกบ้านเมืองคนธรรมดานี่แค่แบกหนี้บัตรเครดิตตัวเองยังนอนกระสับกระส่ายแต่คุณแบกปัญหาบ้านเมืองดูก็รู้ว่าทุกข์ทรมานหนัก สปีชสั้นๆคืนนี้ไม่เป็นบวกเลยครับคุณประชาชนต้องการเห็นผู้นำที่แข็งแรงเปี่ยมพลังในยามวิกฤตแต่ก็ไม่ได้น้ำหนักอะไรนอกจากการที่สื่อข่าวเดิมๆคนต้องการคณะทำงานใหม่ครับคนดีคนตั้งใจจริงแต่คณะทำงานไร้น้ำยาประชาชนเขาไม่ด่าคณะทำงานเขาด่าคุณผู้นำแต่ละประเทศทำงานตัดสินใจอันหนักหน่วงเขาต้องการผู้ช่วยที่วางแผนให้ตัวเขาเข้าถึงประชาชนได้สื่อสารกันได้อย่างมีจิตวิทยาสปีชสั้นๆวันนี้พร้อมกับเครื่องแบบราชการและตอนจบประเทศไทยต้องชนะแบบตาลอยๆไม่ค่อยมีแรงคุณต้องไล่คนทำงานที่ทำให้คุณดูเป็นตัวตลกต่อหน้าประชาชนออกไปบ้างเถอะ ไหนๆเขาด่าว่าเป็นเผด็จการก็แสดงความเผด็จการอันมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองสักครั้งอย่ากลัวคนนินทาว่าเป็นเผด็จการเพราะเขานินทามาเป็นร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วทำดีทำเร็วยังไงมันก็นินทาคุณมีทีมงานบางส่วนทางด้านสาธารณสุขที่สุดยอดที่สุดระดับโลกช่วยแก้ปัญหาอยู่แล้วคุณดูแลให้เขาไม่ขาดอาวุธก็พอคุณต้องเปลี่ยนทีมงานประจำทำเนียบนายกพูดกับผู้สื่อข่าวบ่อยว่าโฆษกรัฐบาลนั่นบ้าละนายกต้องเลิกให้นักข่าวรุมไม่ว่าจะแบบประชิดตัวและบนโพเดียม save ตัวเองมั่งเป็นผู้นำประเทศนะการให้สัมภาษณ์แบบถูกรุมจากนักข่าวทำไมถึงชอบกันนักมีแต่โมโหเสียรังวัดทีมงานประจำทำเนียบนะคนนะเฮ้อจ้างมืออาชีพดูแลเสื้อผ้าหน้าผม ประธานาธิบดีอเมริกันจะพูดอะไรทีจะมีคนเขียนสปีชมืออาชีพเพื่อให้เป็นที่ประทับใจแก่ประชาชนและมีประเด็นแม่นยำชัดเจนและคมขอรณรงค์เรื่องนี้เลยจ้ะไม่ว่าต่อไปเมืองไทยจะมีผู้นำชื่ออะไรฝ่ายไหนช่วยพัฒนาระบบการสื่อสารกับประชาชนให้มีจิตวิทยามากกว่านี้ได้ไหมทำดีเหนื่อยแทบตายมาทำท่าประเทศไทยต้องชนะแบบตาลอยตามที่ลูกน้อยสังกบวยเขียนมาบอกแล้วให้ทำท่าโดยไม่ได้ดูแลเลยว่าไม่ใช่เวลาไม่ใช่ธรรมชาติคนทำงานที่เก่งจะหาบทพูดและวางวิธีที่ทำให้ผู้นำมีความมั่นใจแข็งแรงแบบเป็นธรรมชาติเต็มร้อย บทสรุปคือคุณลุงครับวางแผนแก้ปัญหาต่อไปมีคนช่วยทำอย่างมากถึงได้ผลอันน่าพอใจกว่าหลายชาติแต่คุณลุงต้องการมืออาชีพนะที่จะทำให้ประชาชนที่กำลังต้องการวุฒิภาวะผู้นำเขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นผู้นำได้ไม่งั้นลุงก็ผอมไปเถอะประนีประนอมไม่กล้าตัดสินใจเพราะมีแต่ความรู้สึกลึกๆที่โดนเขาหาว่าเป็นเผด็จการใจร้ายก็เลยไม่กล้าใจร้ายผมเชื่อว่าลุงเป็นคนทำเพื่อชาตินะลุงแต่ถ้าลุงเกรงใจคนในสภาวะวิกฤตของชาติลุงไม่กล้าตบยุงลุงแค่เอามือปัดแมลงวันลุงจะไม่รอดนะครับ ผมรักลุงแต่ถ้าลุงไม่ไหวลุงไขก๊อกได้เลยท่ามกลางภาวะสงครามที่ไม่มีใครคาดเดาอะไรได้เลยมีแต่คนเก่งๆที่ไม่ได้ทำจริงคอยวิจารณ์เต็มไปหมดอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าลุงไขก๊อกขอตัวไปเลี้ยงกล้วยไม้ใครจะมารับฟักร้อนๆนี่